สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้แอดมีวิดีโอเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าล่าสุดมาฝากทุกคนกันแล้วจ้า ต้องบอกว่าทุกคนต้องอิจฉาริษยาจนอาจจะกลายร่างเป็นกิ๊กสุวัจนีหรือนางร้ายในละครหลังข่าวเหมือนแอดก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้แบบ พระเจ้าอยากเข้าไปแบบว่าแทรกตรงกลางมากทุกคนพระเจ้า อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะจ๊ะแอดขอมาบอกกันก่อนว่าในคลิปนี้นั้นจะมีเรื่องอะไรประมาณไหนกันบ้าง เพราะว่ามีคลิปวิดีโอหลายตัวมากๆที่ตอนนี้ปล่อยออกมาเกี่ยวกับน้องลิซ่าเยอะมากแล้วเอามาพูดคุยมาฝากให้วีดกันในคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไปซื้อยำมะม่วงตามน้องลิซ่าหรือจะเป็นการแบบสุ่มถามคนที่เดินกลางเมืองน่าจะเป็นแบบของอเมริกานะว่าน้องลิซ่าเนี่ยถ้าเกิดพูดสั้นๆภายใน10กว่าวิเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาฟังกันนะจ๊ะแล้วก็บรรยากาศอื่นๆของ F1 มาฝากกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มจากวิดีโอตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับที่น้องลิซ่าของเรานั้นกำลังเดินกอดคอกับพี่อลิสกันอยู่เพื่อจะไปพักผ่อนหย่อนใจในงานแข่ง F1 เวลาบ่ายโมงของประเทศไทยในวันนี้นะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าใส่ชุดดำมาแล้วดูเหมือนจะพยายามไม่เด่นที่สุดแล้วแต่ว่าด้วยความออร่านางพญาทุกคนก็ไม่สามารถหลุดรอดสายตาของแฟนๆไปได้นะจ๊ะก็นะซุปตาระดับโลกคนหนึ่งอะเนาะทุกคนยังไงก็หนีไม่พ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในคลิปกันนิดนึงจ้า ฉันขอเบ้ปากแล้วก็มองบนด้วยความอิจฉาหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ โอ้โห เดินตามด้วยความบังเอิญยังไงให้เจอกันแบบนี้ แล้วก็ได้ถ่ายรูปใกล้ชิดกันมากๆ แต่เหมือนน้องลิซ่าของเราก็ต้องรีบไปนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่ามันเป็นกฎของบริษัท แต่เหมือนน้องลิซ่าก็ save ตัวเองมาในระดับหนึ่งนะจ๊ะ ใส่แบรนด์ที่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ก็คือผ้าพันคอแบบหลุยส์ตองอันเบอร์เริ่มเทิมหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ ก็คือเป็น House Ambassador ก็ต้องใส่อะไรแบบนี้ แต่จริงๆน้องลิซ่าก็ชอบอยู่แล้ว รอบนี้ก็มาในลุคสบายๆ cool ๆเนาะ ก็น่าจะมารอดูกันอีกทีนึงว่าจะมีภาพบรรยากาศอื่นๆเพิ่มเติมพร้อมกับน้องลิซ่าอีกไหม เดี๋ยวแอดจะนำมาฝากกันอีกแน่นอนนะจ๊ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าบรรยากาศรอบงานเนี่ยมีตัวอะไรไม่รู้ใหญ่ๆอ่ะ น่ารักมาก คล้ายๆเป็นโดมกลมๆแล้วก็มันเคลื่อนไหวได้อะทุกคนเหมือนตัวการ์ตูนเลยใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ย คือน่ารักจริง แล้วก็มีบรรยากาศภาพนิ่งอื่นๆที่มีคนไปพบเห็นน้องลิซ่าตั้งแต่วันก่อนแล้วนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะก็เอามาฝากกันด้วยในคลิปนี้เนาะ น้องลิซ่าของเราก็ได้พักผ่อนกันบ้างนะจ๊ะหย่อนใจนะจ๊ะในช่วงที่แบบว่าทำงานมาหนักโหมกระหน่ำมากในปีนี้ก็ดีใจที่ได้เห็นน้องลิซ่าพักบ้างนั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าน่ารักไม่แพ้กันเลยเพราะว่ามีคนหนึ่งเนี่ยเขาทำรายการบน TikTok อะไรสักอย่างเป็นผู้หญิงแบบผมบลอนด์นะแล้วก็เดินถามคนในเมืองโดยเขาก็สุ่มถามคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราถ้าพูดภายใน15วินาทีเนี่ยจะนึกถึงอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปฟังเขาเองกันเลยจ้ะต้องบอกว่าโอ้โหถามถูกคนเวอร์
Convince me to listen to Lisa in under 60 seconds.
Oh my gosh, okay, she's everything. She's giving female empowerment. She's got the dancing, she's got the music. I mean, she's so cute also. It's just like, what's not to love?
Give me a song.
Oh my gosh, Rockstar.
เอ โดนใจไหมจ้าโดนทุกดอกจ้า เรียกว่าน้องลิซ่าของเราดังไปทั่วทุกพื้นที่แล้วไม่ว่าจะสุ่มถามใคร ใครๆก็รู้จักน้องลิซ่าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะแค่ฟังก็รู้สึกฟินแทนน้องลิซ่าของเราจริงๆนะทุกคนนะ ส่วนเรื่องต่อมาก็ฟินไม่แพ้กันจ้ะอันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะจ๊ะโดย TikTok คนนี้เนี่ยเขาก็เป็นฝรั่งแล้วเขาก็เห็นน้องลิซ่าเนี่ยให้สัมภาษณ์ใน Dentiste ว่ามียำมะม่วงด้วยใช่ไหมแล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกมากมายที่เป็นเมนูของประเทศไทย แต่เขาเนี่ยเลือกที่จะแบบอ่ะลองกินยำมะม่วงดูมันมีความน่าสนใจอะไรเงี้ยอาจจะหากินไม่ได้ในประเทศของตัวเองที่ผ่านมาหรือเปล่า ก็เลยมาซื้อแต่เขาก็เรียนภาษาไทยมานะ เพราะว่าพูดภาษาไทยได้ค่อนข้างเยอะถึงจะพูดไม่ชัดก็ตามนะจ๊ะแต่เป็นคำที่เขาแบบไม่น่าจะพูดได้ง่ายๆนะจ๊ะต้องตั้งใจเรียนมาประมาณนึงเลย ก็ไม่รู้ว่าเรียนภาษาไทยเพราะน้องลิซ่าหรือเปล่าแต่คลิปยำมะม่วงเพราะน้องลิซ่าอย่างแน่นอนจ้ะเอาไปฟังกันเลย
รู้จักลาลิซาไหมครับ
ร้านลิซ่า
ลาลิซาคนไทย
อ๋อลิซ่ารู้จักที่อยู่ที่แถวไอ้ป่าตองใช่ไหมที่เขาร้องเพลงหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับลิซ่าชอบกินยำ
อ่า อ๋อ
มะม่วง
ยำมะม่วง
เลยอยากกิน
เออ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ป่าชิงช้าง อันนี้จะเป็นยำแบบโบราณ
อะไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
No, ไม่เป็นไรครับไม่
40 บาท
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ยำมะม่วงลิซ่าบอกว่ารสชาติเหมือนส้มตำ
It's similar with papaya salad.
Let's see if she's right. Wow, I just felt like I got slapped in the face. This is insane flavor. เปรี้ยวเพราะมะม่วงเค็มมากมากเพราะมีปลาเผ็ดด้วยเพราะมีพริก <coughs> รสชาติไม่ค่อยเหมือนส้มตำคิดว่าอันนี้เค็มมากกว่าเพราะมีปลารสชาติไทยแท้ but on a hot day พอดีครับลิซ่าคลับน้อยกินอาหารคุณชอบที่สุด
เราเป็นเพื่อนกับลิซ่าที่จริงให้ฟรีได้
เออ <laughs> น่ารักน่าเอ็นดูลิซ่าบอกว่าเหมือนส้มตำ <laughs> พูดตามคนนิดนึงนะเออก็มีความน่าเอ็นดูอะไรกันไปนะจ๊ะ แต่ว่าขอเคืองพ่อค้านิดนึงได้ไหมบอกน้องลิซ่าฮะอะไรนะอะไรนะอ๋อรู้จักลิซ่าที่เต้นที่นู่นเหรอ ไม่ใช่แล้ว <laughs> แอดไป search ดูเนี่ยป่าตองอยู่ในภูเก็ตนู่นเลยนะคุณลุงคุณลุงน้องลิซ่าของเราเกิดที่บุรีรัมย์จ้า oh my god ตรงนี้เนี่ยแอดคิดว่าเขาน่าจะเล่นมุกแหละให้ฝรั่งเขาลองดูซิว่าเออจะไปต่อยังไงสรุปพี่ฝรั่งของเราก็ตามน้ำไปก่อนนะจ๊ะอาจจะยังไม่ได้รู้คำศัพท์ที่แบบเล่นขนาดนั้นได้เนาะก็เป็นกำลังใจในการเรียนภาษาไทยต่อไปนะจ๊ะอ่ะส่วนปิดคลิปสุดท้ายนะจ๊ะเป็นคลิปที่เพลง Moonlit Floor ของเราเปิดที่ Central World เป็นที่เรียบร้อยในเทศกาลใกล้คริสต์มาสที่จะถึงนี้นะจ๊ะก็เอามาให้ฟังกันสักเล็กๆน้อยๆแต่เปิดทั้งหมดไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์คลิปปลิวนะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็มาฝากกันไว้ประมาณนี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า